เรามาถึงโรงเรียนแล้วเนี่ย นี่ปลาของใครอ่ะปลาของโรง น่าจะใช่นะเนี่ย หวัดดีบอล อ้าวหวัดดีโต้ เราเจอนายตั้งแต่เรา อยู่เราตอนที่เบิร์ดมาบ้านอ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเบิร์ดจะมาโรงเรียนเราไหมเนี่ย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เรามาแล้วบอลโต้นายก็ไม่บอกเราแต่ทีแรกอะบอลแล้วเราจะรู้เหรอ ก็ใช่อะสินายยังไม่รู้อีกเหรอว่าเบิร์ดมา เดี๋ยวฉันขอเวลาก่อนนะ ฉันมีนาฬิกาอยู่ เดี๋ยวเปิดก่อนนะ เฮ้ยเป็นนาฬิกาแล้ว เคารพธงชาตินั่นไงเสาธงไปชักก่อนดีกว่า ชักธงเสร็จแล้ว เข้าเรียนดีกว่าเบิร์ตโต้เข้าเรียนกัน เราชักธงชาติเสร็จแล้ว ทำไมเรามาสายจังเนี่ยหรือว่า เราตื่นสายอ่ะ เข้าเรียนก่อนดีกว่าเดี๋ยวครูเดี๋ยวครูยังไม่มาหรอก เข้าเรียนก่อนดีกว่า สวัสดีบอลเบิร์ตโต้ สวัสดีบาสสวัสดี สวัสดี เรามาสายอ่ะ แล้วครูจะด่าเราไหมเนี่ย เราไม่เห็นครูเวรประตูเลย น้องบอลเราก็อยู่ในห้องเรียน ไม่น่ามาสายเลยเรา ดูธงนี่เอาขึ้นแล้ว แต่เรายังไม่ได้มาเลยสายเลยนะเราเนี่ยเดี๋ยวครูประจำ เข้าเรียนดีกว่า หวัดดีน้องบอลน้องเบิร์ดน้องโต้พี่แมงผมเป็นเพื่อนของเบิร์ดบอลพี่แมงหนูเป็นเพื่อนของบอลเองครับ แล้วหนูเห็นพี่อยู่งานกาชาดด้วยครับโอ้ให้พี่นั่งตรงไหนเหรอน้อง เดี๋ยวหนูเป็นคนให้พี่แมงนั่งเอง เชิญนั่งนี่เลยครับ บอลเบิร์ดพี่แมงเขาจะนั่งตรงนี้ แล้วเล่นกับพี่แมงดีๆนะ เออ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนวิทยาศาสตร์เรื่อง เอิม วัสดุแล้วก็ ธรรมชาติ มีใครตอบคำถามครูได้บ้าง ถ้าโยนวัสดุขึ้นท้องฟ้าจะเกิดแรงโน้มถ่วงของโลกครับคุณครูเก่งมากเลยเด็กชายเบิร์ตต่อไปเด็กชายบอล เอาวัสดุเหลือใช้มา เฮ้ยกลับบ้านก่อนนะเพื่อน โชคดีเบิร์ด วันดีเบิร์ดวันจันทร์เจอกันนะ วันนี้เป็นวันศุกร์แล้ว เฮ้ยกลับบ้านก่อนนะโต้ น้องโต้พี่กลับบ้านก่อนนะ